มีการรบกันโดยตลอด
อาจารย์มาอยู่มีแต่สะเก็ดระเบิดนะโยมชาวบ้านตอนที่เขากวาดล้างไปอยู่
ครับ
ทางเขมรเขากลับมาเขาเหยียบระเบิดตายกับลูกสาว พญานาคนี่ ไม่มีช่าง ทำกันเอง
นี่ทำกันเองเลยครับ
ใช่ไม่เคยทำด้วยถ้าพระสร้างนะ
ครับ
เขาจะลงเร็ว องค์เขาจะลงเร็ว ในขณะที่สร้างในสะบัดเลย วันนั้นเป็นวันพระอาจารย์ก็จุดเทียนไว้ล้มเลย เหมือนกับมีพลังพอล้มปุ๊บเทียนที่เราจุดไว้อะ มันละลายลงมากลายเป็นไม้เท้าพญานาคแบบนี้ พอคำพ้นปุ๊บเขาก็ติดมือขึ้นมาเลย
อุ้ย
จริงๆ
คือพญางูใหญ่
พญางูใหญ่เขาจะเจอกันเยอะเขาก็ไม่รู้ว่างูใหญ่ที่เจอเนี่ยเป็นพญานาค
ใหญ่ขนาดไหนครับ
ก็ใหญ่เท่าที่ปั้นนี่แหละ
ใหญ่เท่านี้เลยครับ
ใช่
แต่เห็นเป็นงูใหญ่
ตอนนั้นจะครึ่งหนึ่งเขาจะเป็นงู
เป็นงู
ครึ่งหนึ่งจะเป็นคน
อ๋อเห็นเป็นครึ่
ใช่
งมนุษย์
คือมนุษย์คนใช่
ครึ่งพญานาคครึ่งงู
จะเป็นทางเข้าถ้ำเขาจะอยู่ตรงนั้น คือเป็นทางที่เขาออกมาเขาจะเป็นเหมือนครกตำส้มตำอ่ะ
เหมือนกับมีการจำแรงกายด้วย
ใช่ คือจะเป็นครกกิ้งออกมาแล้วกลายเป็นงูขวางไว้แม่เข้าไป
ผู้ที่มีปัญหาสายตาสั้น ยาว เอียง และปัญหาสายตาในวัย 40 บวก เลนส์ progressive ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยแก้ไข ให้มองเห็นได้ทุกระยะในเลนส์เดียว ส่งมอบการมองเห็นที่ดีที่สุด ผ่านเลนส์แว่นที่สบายตา แว่นเมืองชล ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนเร้นธรรมชาติอันสมบูรณ์ ตำนานพญางูใหญ่ผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติภายในถ้ำ ที่ที่เหล่าเกจิอาจารย์สายปฏิบัติต่างมาธุดงค์เพื่อบำเพ็ญเพียร อดีตสมรภูมิรบช่องบกที่ฝังร่างผู้คนนับพัน จากความทุกข์ทรมานเหมือนนรกในอดีต แปลเปลี่ยนเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอันสวยงามดุจดั่งสวรรค์ในปัจจุบัน วัดน้ำตกถ้ำบอนตั้งอยู่ที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี
คุณผู้ชมครับ เคยได้ยินชื่อสมรภูมิช่องบกไหมครับ เป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับ เขมรแดงและคอมมิวนิสต์นะครับ ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่นี้ ถัดไปก็จะเป็นประเทศกัมพูชานะครับ แล้วก็มีบรรยากาศที่แตกต่างออกไปเหมือนกับว่าเวลาเราข้ามสะพานคำชะโนดเข้าไปยังเกาะคำชะโนดเนี่ยอากาศจะเปลี่ยน ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน อยู่ดีๆอากาศก็เปลี่ยนแล้วก็มีลมพัดมาจากร้อนกลายเป็นเย็น เจ้าอาวาส ที่สัมผัสถึงพลังงานของพญานาคนะครับ ท่านเห็นงูใหญ่สีดำบ่อยครั้ง จึงได้สร้างงูใหญ่สีดำเนี่ยไว้ที่ หน้าผาตรงบริเวณน้ำตก ซึ่งความน่าสนใจของสถานที่แห่งนี้จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปตามรอยกันครับ ที่วัดน้ำตกถ้ำบอนจังหวัดอุบลราชธานีครับ กราบนมัสการพระอาจารย์สันติครับ ครับ ขอเรียกว่าหลวงพ่อสันติ
ได้ครับ
ครับ ตรงนี้ ตั้งแต่เดินเข้ามาครับ ผมรู้สึกถึง พลังงานที่ สับสนแล้วก็เข้มข้นเลยทีเดียว ผมไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกับอาการที่ผมเป็นหรือเปล่าคือมีเหงื่อแตกตลอดเวลา
ตอนที่รถเข้ามาจอด
ครับ
อาจารย์ก็ง่วงนอนนะง่วงจริงๆ ก็อาจจะเป็นที่ ครูบาอาจารย์ของเราเองที่ท่านมาแล้วมาทักกันประมาณนี้
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอให้อาจารย์ให้เกียรตินิมนต์ให้ท่านพาเราไปชมด้านล่างที่
ได้
บอกว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคด้วย แล้วก็ มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
อาจารย์มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ10 ปีละ
10 ปีแล้วครับ
สถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็น ที่เขาสู้รบกัน
ครับ
อย่างเทือกเขาฝั่งโน้นที่เรามองเห็นเนี่ยนะ จะเป็น ภูเขาเรียกว่าพนมดงรักกั้นระหว่าง3 ประเทศตรงนี้นะ
เขตพรมแดน3ประเทศ
ใช่ใช่
ครับ มีการรบกันโดยตลอด
มีการรบกันอยู่ในช่วงปี 2524-25
ครับ
เป็นช่วงที่เขมรแดงขึ้นมา
ครับ
อาจารย์มาอยู่มีแต่สะเก็ดระเบิดนะ สะเก็ดระเบิดที่มันแตกแล้วก็เป็นเศษเหล็กวางอยู่ตามพลานหินแล้วก็ลูกระเบิดยาวขนาดนี้ก็วางอยู่ตามป่าเนี่ยโยมชาวบ้านตอนที่เขากวาดล้างไปอยู่
ครับ ครับ
ทางเขมรเขากลับมาก็ไปเหยียบระเบิดตายกับลูกสาว
กลับมาก็ยังเหยียบกับระเบิดเหยียบระเบิดเก่า
แล้วก็ ใช่โซนนี้ระเบิดจะเยอะ ทุกวันนี้ก็ยังมี
รอบๆนี่นะฮะ
ใช่ใช่ทีนี้เขาก็เอาศพมาทิ้งแล้วก็เปื่อยเน่าอยู่ตาม
คือจริงๆแล้วการที่เรา
พื้นดินนั่นแหละ
เกิดแก่เจ็บตายหรือเสียชีวิตไปมันเป็นเรื่องปกติตามธรรมชาติแต่ว่าถ้า เป็นเรื่องของสงครามเนี่ย
มัน
ดวงจิตมันไม่ได้ดับไปนะ
ไม่ได้ดับ จะต้องวนเวียนแล้วก็อยู่ในอาการของความทุกข์ตลอด
ครับ
บางทีก็เป็นผีหัวขาดก็มี
มีการจับเฉลย
ใช่เรื่องเฉลยนี่เยอะในถ้ำนี่ประมาณ10 ครัวเรือนมาอยู่พวกเขมรแดง
ครับ
เฉพาะตามภูเขานี่ประมาณสัก500 คน คือเขาไม่ได้ไปอยู่ในศูนย์อพยพนะ
อืม ครับ
แต่จะมาขออยู่ตามถ้ำเพื่อลี้ภัยในช่วงที่เขา
มีภัยสงครามมา
มีภัยสงครามมาทีนี้ถ้ำก็เลยกลายเป็นว่าเป็นทั้งที่หลบภัยเป็นทั้งโรงพยาบาลเป็นทั้งโรงแรมของผู้ที่ลี้ภัยมา
พลังงานมันถึง ค่อนข้างที่จะ ผันผวนแปรปรวนเพราะตอนนี้กลายเป็นพลังงานเย็น
ใช่
ร้อนและเย็นและกลายเป็นที่ปฏิบัติธรรม
ก่อนสงครามเวียดนามก่อนเขมรแดงมาที่นี่ก็เป็นวัดนะ
ตอนสงครามเวียดนามที่นี่เป็นวัดมาก่อน
ก่อนหน้านั้นเป็นวัด
ครับ
คือจะมีครูบาอาจารย์ท่านเข้ามาปฏิบัติ
เวลามีเรื่องร้อนใจไม่ว่าชาติไหนก็ตามก็จะเห็นว่าวัดเป็นที่หลบภัย
ใช่
เป็นที่ร่มเย็นเป็นที่ปลอดภัย
ใช่ใช่
ครับ ก็เลยเขาก็เลยมา
แต่ว่า มา
ตั้งฐานกันที่นี่
ตั้งฐานอยู่ที่นี่พักอยู่ที่นี่แต่ว่าด้วยความวุ่นวาย
ครับ ครับ
ภัยอันตราย
ครับ
เขาเลยนิมนต์หลวงปู่ครูบาอาจารย์ได้ ลงจากเขาไป แล้วก็ให้พวกเขมรแดงมาอยู่เต็มไปด้วยเกจิครูบาอาจารย์ท่านเที่ยวมานะ
ครับ หลายท่านเหมือนกัน
หลายท่าน
ครับ
หลักๆก็คือหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นทัตโตนี่
ทัตโต
ท่านจะเกิดหลังปู่มั่นภูริทัตโตนี่ประมาณ7 ปี หลวงปู่มั่นทัตโตท่านอยู่ที่ศรีเมืองใหม่ใช่ไหมบ้านคำบง
ครับ ครับ
จังหวัดอุบลเหมือนกัน พญานาคนี่ ไม่มีใครเคยสร้างนะ ไม่มีช่าง ทำกันเอง
นี่ทำกันเองเลยครับ
ใช่ไม่เคยทำด้วย
โอ้
ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าจับคนละคู่ พระสี่รูปใช่ไหม
ครับ
องค์นี้หนึ่งสองรูป ข้างล่างอีกสองรูปเป็นสี่รูป
เป็นพญานาคพระธรรม พระเป็นผู้ร่วมกันสร้าง
พระร่วมกันสร้างโดยที่ไม่มีช่างทำกันเอง
โห
จริงๆและทีนี้ถ้าพระสร้างนะ
ครับ
เขาจะลงเร็ว องค์เขาจะลงเร็ว
อืม
ในขณะที่สร้างในสะบัดเลย เราก็เลยสร้างท่านขึ้นมาเพื่อจะว่าหนึ่งเป็นนาคต้อนรับด้วย
รู้สึกถึงความชำนาญ
ชำนาญแต่ครั้งแรกในชีวิต
โห
จริงๆ แต่ว่าเรามองซ้ายมือจะเห็นองค์พระ นารายณ์ขว้างจักรใช่ไหมวันนั้นทำงานอยู่ในถ้ำใช่ไหมมีโยมมาบอกว่าอาจารย์จะเอาพระไปถวายอาจารย์ก็นึกว่าพุทธรูป
ครับ
ก็ว่าเอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวอาจารย์ทำงานก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเอา ประมาณเวลานี่แหละประมาณสัก6 โมงเกือบ6 โมงจะมืดละ ขึ้นไปที่ศาลา เห็นองค์เนี่ยตั้งอยู่เอามาไว้ทำไมอย่างนี้ แต่พอเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าอ้าวท่านจะต้องอยู่ข้างบนเพราะว่าเวลาคนมา ถ้าเกิดได้ดูให้เราป้องกันไปให้เรา ก็เลยพระนารายณ์ควักจักร อันนี้เป็นศาสตร์ของเขานะเรียกว่าไม่ใช่เราหามาแต่เขาจำแนกมาเอง
แต่ไม่ได้ตั้งให้เห็น
ไม่ เหมือนซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่
มองดูว่าใครมาดีมาร้ายยังไงผู้ที่จะมาที่นี่แต่ส่วนพญานาคก็คือเป็นทั้งพญานาคต้อนรับ
ครับ
แล้วก็เป็นทั้งเป็นให้ในสายที่เรียกว่าถ้าเคารพบูชาก็จะได้ระลึกถึงด้วย
ครับ
คือเรามาอยู่ที่นี่เป็นการมาเปิดให้เขาขึ้นมา
เป็นตระกูลสีเขียว เอราปถะ
เหรียญบุญยฤทธิ์ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา รุ่นคู่บารมีนคราช เข้าพิธีพุทธเทวาภิเษกหลายวาระ เสริมบารมี บันดาลทรัพย์ สนใจติดต่อเช่าบูชา ได้ที่ไลน์แอดตามรอยนคราชเท่านั้น
คนสมัยก่อนตั้งแต่ยุคหลวงปู่ หรือแม้แต่หลังยุคช่วงหลังสงคราม ผู้คนจะเห็นเป็นงูใหญ่ออกมาจากถ้ำ อันนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์
ตรงนี้เป็นหินสลักใช่ไหมครับ
หินสลัก
สลักเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ
ใช่ครับเราจะสังเกตว่าหน้าตาท่านจะไม่เหมือนกับพระยุคปัจจุบันใช่ไหม
ครับ
อย่างองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามองค์สุดท้ายพระเมตไตรยังเป็นเทพอยู่
เพราะว่าเราอยู่ในยุคนี้ของพระโคดม
ใช่ของพระโคดมและยุคต่อไปพระศรีอริยเมตไตรยังเป็นองค์เทพอยู่
ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นพญานาคสีน้ำเงิน
ใช่ใช่
ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะ
ผู้คนที่ลงมาไหว้พระ
ครับ
องค์ต้อนรับใช่ไหม อันนี้เป็นองค์ส่งอนุโมทนาสาธุด้วยนะที่มาสักการะมาปฏิบัติมาบูชา
ส่งอ๋อ รับแล้วก็ส่งเหมือนกับให้พร
ใช่มีทั้งรับมีทั้งส่ง
ครับ
แล้วฝั่งซ้ายของเราอันนี้ป้ายนี้ก็คือช่วงที่เขาสู้รบกันไงเห็นไหม
อันตัวพ่อ
ใช่ใช่
เชื่อว่าพระยาตาก
คนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา
ทนทุกข์ยากสู้ชาติ หมายถึงพระเจ้าตาก
พระเจ้าตากสิน
เป็นสมรภูมิรบของพระยาตากด้วย
คือ ไม่ใช่แต่ว่า
เหรอครับ
ทหารไง ทหารที่มาสู้รบก็คือทหารของชาติไทยเราก็เหมือนลูกหลานของพญาตาก
อ๋อ แทน พระยาตาก
ใช่ คือเมื่อก่อนอาจารย์อยู่ช่องเม็กนะ อยู่ช่องเม็ก อยู่ถ้ำภาวนา และทีนี้ พรรษานั้นอยากจะย้ายที่จำพรรษาก็เลยถามคนรู้จักว่ามีถ้ำรู้จักไหมอาจารย์อยากจะไปพักที่ถ้ำ สักหนึ่งพรรษา เขาบอกว่าเอามีอยู่อาจารย์อยู่ทางฝั่งนี้ทางน้ำยืน
คือแนะนำที่นี่
แนะนำที่นี่แต่เรายังไม่เคยเห็น วันนั้นตอนก่อนจะมาคืนหนึ่งอาจารย์ก็นั่งสมาธิตอนเช้าประมาณตี 3เราก็เหนื่อยแล้วเราก็พักเอนลง จิตมันมาเห็น เพดานถ้ำแล้วก็ต้นไม้เนี่ย ใช่หลังจากนั้นก็
เห็นภาพนี้เลย
เห็นภาพนี้เลย พอมาปุ๊บอ้าว แสดงว่าสิ่งที่เราเห็นมีจริงก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ได้ไปเดินขึ้นไปไหว้พระกัน ตอนที่พระอาจารย์มาอยู่ครั้งแรกใหม่ๆเนาะ จะมีพระพุทธรูปกับช้างใช่ช้างนี่น่าจะในยุคที่ครูบาอาจารย์มาอยู่ก่อนยุคเขมรแดงอีก
มีมานานแล้ว
มีมานานแล้ว50 กว่าปีแล้ว ในช่วงกลางพรรษาของปีแรก ก็เกิดเรื่องอัศจรรย์
ยังไงครับ
วันนั้นเป็นวันพระ อาจารย์ก็ไปบิณฑบาตกลับมาใช่ไหม ตอนเย็นก็จุดเทียนไว้เมื่อก่อนไฟฟ้าไม่มีตั้ง7 ปีนะอยู่ที่นี่
7 ปีไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้าเพิ่งมีได้3 ปีเอง
โห
วันนั้นเป็นวันพระอาจารย์ก็จุดเทียนไว้เพราะว่าเราไม่มีเทียนใช้ประหยัด แต่วันนั้นว่าไม่ต้องดับ บอกลูกศิษย์ว่าไม่ต้องดับ
ได้ยินเสียง
ไม่เราความรู้สึกเราไม่ต้องดับ
ความรู้สึกไม่ต้องแบบ
ก็เลยว่าบอกว่าไม่ต้องดับเทียนนะวันนี้ยังงงเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นพอตอนเช้าลงมา อยากจะลงมาถ้ำ ไม่รู้เป็นอะไรอยากจะลงมา
ทำไมครับ
พอลงมาถ้ำปุ๊บกราบพระประธานก็มองดูช้าง เอ๊ะพุทธเจ้าก็เคยเกิดเป็นช้างนี่ ถ้าเรากราบช้างนี่คงไม่เสียหายมั้งคิดว่ากราบพุทธเจ้าก็แล้วกัน อาจารย์ก็เลยกราบ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพอครั้งที่สามล้มเลย เหมือนกับมีพลัง กระทุ้งออกมา
ดันออกมา
ดันออกมาพอล้มปุ๊บเทียนที่เราจุดไว้อะ มันละลาย ละลายลงมากลายเป็นไม้เท้าพญานาคแบบนี้ ยาวประมาณเมตรหนึ่ง
เทียนเล่มแบบนี้เลย
ใช่ละลายลงมา
ลายลงมาแล้วจุดไปทั้งคืนด้วย
เป็นไม้เท้าพญานาค พออาจารย์ล้มแล้วเอามือไปค้ำพื้นไงพอค้ำพื้นปุ๊บเขาก็ติดมือขึ้นมาเลย
อุ้ย
จริงๆ
คุณผู้ชมดูจะเป็นช้างที่มีเหมือนกับ เป็น
หนุมานประสานกายใช่ใช่หนุมาน
หนุมาน
ประสานกายกลายเป็นยักษ์
หนุมานประสานกาย
หนุมานเขามีพลังอยู่แล้วไง
ครับ
ประสานกายพลังยิ่งเยอะ ผู้คนที่มาขอพรก็ส่วนมากก็จะได้สมความปรารถนาของเขา
พระอาจารย์ครับ นี่เป็น เหมือนคล้ายๆหลักศิลาหรือเป็นหิน จริงๆเลย
หินจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อน ถ้ำนี่จะเป็นพื้นไม้
ครับ
แล้วก็พอมาบูรณะปุ๊บก็รื้อไม้ออกแล้วก็ขุด พอขุดถ้ำปุ๊บก็เจอหิน
แทนอะไรครับ
หินเมื่อก่อนเราไม่ได้ปั้นพญานาคใช่ไหม ในเมื่อในถ้ำมีพญานาคอยู่แล้วก็ยกเขาขึ้นมา คิดว่าให้เขาเลื้อยเสาขึ้นมาก่อน ก็เลยเป็นเหมือนกับตัวแทนพญานาคเริ่มแรกจริงๆหลังจากที่เราปั้นเสร็จก็ อย่างเงี้ย
เป็นหลักศิลาสำหรับบูชา
แต่ว่า
สื่อสารกับพญานาค
ใช่เป็นการเชื่อมหาเขาด้วย
ตรงนี้เลย ครับ
ประมาณ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการปั้นพญานาคซึ่งพญานาคที่นี่ปั้นโดยพระ
ปั้นโดยพระแล้วก็ปั้นโดย ตามศาสตร์และศิลป์ของเราตามความเชื่อของเรายิ่งปู่องค์ใหญ่คือปู่อนันตนาคราช
โอ้เห็นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
ใช่
คือพญางูใหญ่
พญางูใหญ่ คนสมัยก่อนเขาจะเจอกันเยอะ
ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่า งูใหญ่ที่เจอเนี่ยเป็นพญานาค
เขาเห็นเป็นงูเลยครับ
เห็นเป็นงู
สีดำ
สีดำ
ใหญ่ขนาดไหนครับ
ก็ใหญ่เท่าที่ปั้นนี่แหละ
ใหญ่เท่านี้เลยครับ
ใช่ อันนี้คือถ้ำใหญ่ใช่ไหม อันนี้จะเป็นถ้ำเล็ก จะเป็นทางเข้าถ้ำเขาจะอยู่ตรงนั้น คือเป็นทางที่เขาออกมา
ครับ
เวลาใครจะเข้าไปเขาไม่ให้เข้าไปเขาจะเป็นเหมือนครกตำส้มตำอ่ะ กิ้งออกมา แล้วก็กลายเป็นงู
อ๋อ
กลายเป็นงูขวางไว้
มาเหมือนกับมีการจำแรงกายด้วยเพราะว่าช่องในถ้ำเล็กนิดเดียว
ใช่ ใช่ คนก็เลยเรียกว่างูครก คนโบราณที่นี่เขาเรียกงูครกคือจะเป็นครกกิ้งออกมาแล้วกลายเป็นงูขวางไว้ไม่ให้เข้าไปเป็นที่มาของ การได้ปั้นองค์พญานาคปู่อนันตนาคราช
ผมเป็นม่านน้ำตกนะ
ถ้าเดินถึงตรงใจกลางถ้ำนี่ เวลาเราเดินผ่านแล้วก็ จะมีน้ำที่ย้อยลงมาใช่ไหม น้ำจะมีน้ำ เขาเรียกว่าน้ำผ่านเศียรพระคนโบราณเขาหายากนะ ดูซ้ายมือจะมีพระพุทธรูปอยู่ เป็นน้ำพุทธมนต์ในตัว น้ำผ่านเศียรพระ ซ้ายมือเราจะเป็นทางออกของพวก ปู่พญานาคเขา
ปู่ผู้ชง
ปู่ผู้ชงเหตุผลที่มาตั้งไว้เพราะว่า ข้างๆนี่จะเป็นเส้นทางของพญานาค
ครับ
ลงไปเขื่อนโน้นเลยนะ ท่านก็เลยต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ เหตุผล และทีนี้องค์ปู่อนันตนาคราชนี่ก็คือ สร้างเก็บ ท่านเลื้อยออกมาใช่ไหมแล้วก็สร้างขึ้นแบบนี้ก็เลยไม่ได้ปั้นเหมือนเขาทั่วไปไม่ได้สวยงามอะไรมากมายแต่เราทำไปตาม
คือท่านปั้นตามอัตลักษณ์ดั้งเดิมของ
อัตลักษณ์ดั้งเดิมของเขา
ถ้าพูดถึงเรื่องของทัศนียภาพความสวยงามที่นี่ก็ไม่แพ้ที่อื่นครับ
ใช่
มีอะไรมากมายเหลือเกินและระหว่างทางเดิน ก็จะเห็น สิ่งที่คนศรัทธาสักการะเนี่ย แทบทุกจุดเลย
วันนั้นเป็นวันพระอาจารย์อยู่ช่องเล็ก เป็นกุฏิหลังเล็กๆอยู่ใต้ซอกเขา ก็ไปเจอกับ ปู่ ศาลามันจะมีก้อนหินก้อนหนึ่งเป็นวงกลม
ครับ
เขาก็ยืนลอยอยู่ หน้าศาลา เห็นครึ่งหนึ่ง
เห็นเลยนะครับ
เห็นครึ่งหนึ่งคือจิตเราไปหาเขา
ครับ
คล้ายๆกับว่าเขามาแล้วทีนี้ในขณะที่เรานอนกำหนดอยู่ภาวนาอยู่ มันยังไม่สงบไงเขาเลยพยายามให้เราเร่งความเพียรเข้าไปอีก
แต่เห็นเป็นงูใหญ่
ตอนนั้นจะครึ่งหนึ่งเขาจะเป็นงู
เป็นงู
ครึ่งหนึ่งจะเป็นคน
อ๋อเห็นเป็นครึ่
ใช่
งมนุษย์
ครึ่งมนุษย์คนใช่
ครึ่งพญานาคครึ่งงู
ใช่แต่ว่าไม่เห็นข้างล่างนะแต่เห็นเกล็ดนิด
โหเห็นอย่างนั้น ท่านบอกว่าท่านสัมผัสถึงองค์พญานันตะที่เป็น ครึ่งเทพบุตรครึ่งงู แต่ไม่มีเครื่องทรง
ไม่มีเครื่องทรง
แสดงว่าพญานาคก็สามารถบำเพ็ญเองได้
บำเพ็ญได้
ในภพภูมิของท่าน
ใช่เพราะว่าเขา เรียกว่าจำศีลภาวนาเหมือนกัน อย่าง อาจารย์มีความเชื่อว่าในขณะที่ท่านไปหาเราเขาก็ภาวนาของเขาเหมือนกันเพราะเขาถอดเครื่องทรงหมดแล้ว แล้วพลังจิตเขาก็แก่กล้าด้วย เพราะสมาธิเรายังเข้าไม่ถึงเขาเขาก็พยายามให้เราได้มีสมาธิเพื่อที่จะได้ไปเจอเขา ที่เรามาสร้างตรงนี้ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นะในความรู้สึกของอาจารย์
ครับ
เพราะเราได้กำลังใจจากเขาด้วย เพราะว่าหนึ่งละ ไม่มีใครขึ้นมามันอยู่ไกลความเจริญแต่ถ้ำนี้ ไม่ให้พระอยู่ประจำนะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งละเวลาญาติธรรมมา
แบบต้องมาหาต้องมากราบสักการะ
ให้เขาปฏิบัติสะดวกหน่อยไหว้พระสะดวกหน่อย
ครับ
พระก็เลยไม่ได้อยู่ที่นี่ประจำ
พระจะอยู่ด้านบน
อยู่ด้านบน จะอยู่เฉพาะ5 วัน 7 วัน 15 วันก็คือมาเข้ากรรมฐาน เรามอง ห้องจะมีห้องห้องหนึ่งข้างบน นั่นคือจะเป็นห้องพระกรรมฐานใช่ใช่พระ
เป็นที่ฝึกจิต
ฝึกจิต
ครับ
พอเข้าไป งูอ่ะ ไม่รู้มาจากไหน ลอกคราบอ่ะงูจงอางอ่ะ
เหตุที่สร้าง พระนารายณ์บรมศิลป์แกะสลักเนี่ยจากหินเลย
ใช่
คืออะไรครับท่านสร้างเพื่อ
อาจารย์สร้างขึ้นมาส่วนหนึ่งก็คืออย่างเรามีน้ำตกไหลมาใช่ไหม อย่างตำนานของพระนารายณ์บนหินก็อยู่ในน้ำใช่
กับพญานาค ราช ที่เป็นบัลลังก์ของนารายณ์
ที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์
ครับ
แกะสลักขึ้นมาก็คือให้เกียรติท่านอาศัยปู่เป็นพี่เลี้ยง เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ผลักดัน
เหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเชื่อมโยงกัน
มันเชื่อมโยงกันใช่จากเมื่อก่อนท่านออกมาให้คนเห็นเป็นงูคนนั้นก็เป็นตำนานเป็นงูใหญ่บ้างเป็นงูครกบ้างกิ้งออกมาขวางทางบ้างแต่พอเรามาอยู่มาไขคำตอบว่าที่งูที่คุณเห็นก็คือ พญานาค ใช่พญานาคองค์ดำคือปู่อนันตนาคราช
ที่อยู่กับเทพ
ที่อยู่กับเทพ
คือองค์นารายณ์นั่นเอง
ใช่ องค์ใหญ่ด้วยนะ
วันนี้รายการตามรอยนาคราชขอบคุณพระอาจารย์สันติมากๆเลยครับแล้วก็อยากจะให้ท่านฝาก หลักธรรมหรือแนวคิดอะไรก็ตามที่ อยากจะให้ ผู้ชมรายการได้นำไปใช้อาจจะ เป็นพิเศษหน่อยสำหรับพระอาจารย์ที่เดินทางไปอินเดีย ไม่รู้กี่สิบรอบแล้ว
สถานที่แห่งนี้อยู่ไกลความเจริญ จากหมู่บ้าน5 กิโล เรามาอยู่ที่นี่อยู่ได้เพราะเราปฏิบัติเพราะเราทำความเพียร แต่ว่าถึงจะทุกข์ แต่ก็อาศัยความอดทนไฟฟ้าก็ไม่มีเมื่อก่อน คนเราถ้ามีความเพียรมีความอดทนทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมสำเร็จได้
ผมเชื่อว่าจะมี ผู้ศรัทธามาสนทนาธรรมอีกมากมาย
ใช่ใช่
ทั้งวันทั้งคืนเลยฮะ
<laughs> สาธุ
ขอบคุณครับ
โมทนา
ผมกำลังเดินทางครับ และผมเชื่อว่าเราทุกคนก็กำลังเดินทางผ่านกาลเวลาไปพร้อมๆกันที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับที่น้ำตก วัดถ้ำบอน จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่เคยเป็นสมรภูมิรบ ผ่านกาลเวลาที่นี่ก็ เจริญงอกงามเป็นสถานที่ที่ให้ผู้ศรัทธามากราบสักการะขอพรมาปฏิบัติธรรมผมเชื่อว่าธรรมชาติ ดวงจิตรวมถึงมนุษย์เนี่ยสามแดนไตรโลกธาตุสามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ ถ้าเรารับรู้เข้าใจแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเหมือนกับที่ พระอาจารย์ท่านบอกว่ากว่าที่เราจะรู้อะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีความเพียรมีความอดทนมีความพยายามแล้วความสำเร็จจะมาถึง เมื่อธรรมแท้ปรากฏความไม่เที่ยงแท้ เมื่อความผันแปรกฎแห่งธรรมชาติ ผู้ใดตามรอยนาคราช ผู้นั้นจะพบความสุขสงบได้เสมอในทุกสัจธรรมของชีวิตครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการสื่อสารทุกคลิปวิดีโอของช่องตามรอยนาคราชคุณสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยครับรวมไปถึงถ้าใครอยากจะพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มตามรอยนาคราชได้เลยครับ
เปิดจองกำไลนาคาเหนือดวง รุ่นแรกคุ้มคำชะโนดกำไลที่จานอัครคาถาแห่งพญานาค ที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเขียนมอบให้ จองวันนี้ 1,000 วงแรก มอบฟรี เหรียญนาคาเหนือดวง เหนือผงพุทธคุณ สนใจติดต่อได้ที่เพจคุ้มคำชะโนด หรือ Line @K469